ฝนตกถนนลื่นทำรถบัสที่นำนักเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสองมาทัศนศึกษาพลิกตะแคงริมถนนสายเอเชีย จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิตหนึ่งเจ็บกว่า ยี่สิบ รายค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขานิพันธ์ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์พลิกคว่ำบนถนนสายเอเชียขาขึ้นกรุงเทพ ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเวียงสะ ที่เกิดเหตุพบรถทัวร์ระบุชื่อบจก.พินโยธนัน ทะเบียน สามศูนย์ สี่สามสองเจ็ด สงขลาพลิกตะแคงอยู่ริมถนน มีร่างนักเรียนถูกทับเสียชีวิตหนึ่งคน คือนางสาวสุวิสาชัยกิจอายุ สิบแปด ปี นักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง นอกจากนั้นยังมีนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ ยี่สิบ คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยทยอยนำส่งโรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ และส่งต่อโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี จากการสอบถามว่ารถคันดังกล่าวเดินทางมาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง จังหวัดสงขลา ซึ่งผู้โดยสารเป็นนักเรียนชั้นม หก จำนวน สี่สิบสี่ คนกำลังจะเดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางตรง แต่ถนนลื่นเนื่องจากฝนตก ทำให้รถเสียหลักสายไปสายมาและพลิกตะแคงลงบนถนน ทำให้นักเรียนเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ส่วนสาเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากฝนตกถนนลื่น หรือคนขับอาจไม่ชินเส้นทางนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปค่ะ